สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้จะพามาเก็บเห็ดปวกในสวนครับผม
ชมคลิปจบก็อย่าลืม กดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับ รับชมคลิปกันไปยาวๆเลยครับผม
ที่ก่อนมันก็เคยเกิดมาแถวนี้แหละ ก็
โรยบ่
โรยกับนี้
เกือบไปเกือบแล้วไปทั้งเขาเลยละหลาย
คือเอาตะกร้ามาหน่อยนะมันบ่มันสิใส่เบิดบ่นะ
มันถือฝนน้ำเลยอะ
เสียห่อก็เลยก็
สาเหตุมันถือฝนแหละ ถ้าสั่งมันว่าโรยเลย
โอ้มันเป็นเชือก
โรยมันเป็นเสียต่อไป
พี่ใต้ใบไม้พี่
เห็นแล้วแกะไปไม่ออกก็มันได้นู่นๆแม่นหมดเลย
มันเกิดวันหมดเด้นี่
เขาเอามันยังจุ่ม
พูดแหลมๆไปพุ่น
ว่าทำไมมันถือฝนโอ้ดอกแข็งงามดิ
นี่เละไปเลยนี่
ถือฝน
เดี๋ยวดอกอ้วนกับไป
ฝนตกอัดมัน
กระตุ้นจุ่ม
โอ้กระตกข้าวโพดมันขึ้นก็ได้
ตกก็ตกฝนตกคักโพดไว้
เลย
คิดว่าท่านพ่อรวยเลยเนาะ ป่วยหย่อน
บ่คันแห้งๆบ่โรยดอกมืออื่นก็บ่โรย
เห็ด <laughs> เห็ดกำลังบาน มันโรยไวเถอะ
ย้อนฝนนี่แหล้ว
อ้าวหมู่บ้านก็มาเก็บพริกอยู่นี่คือบ่เห็นวะ
นี่ท่านโพ
มันบ่ทันคืนถ้าเป็นตุ่มๆอยู่
มันท่านได้บานเนาะ
เดี๋ยวมันบ่หวานเขาเลยมึงก็เห็นว่าจะสังเกตเลย
ก็มาเก็บพริกอยู่นี่วาน
มันยังตูมหวาน พอดีโดนฝนเมื่อคืนเนี่ยก็พอดี
ถึงแง
เปื่อย <laughs>
เปื่อยจ่อย
เปื่อยแล้วโดนฝน
แม่น
กระแทกโพดเปื่อย
ธรรมชาติของมัน
คันบ่เห็นมื้อนี้มื้ออื่นหมด
จบเลยเนี่ย
นั่นแหละเสียบงัดมันถลำจังบ่นั่นเสียบงัดเสียบงัดรถบ่ต้องแทงลึกเด้อ เดี๋ยวมันอยู่ไปโต๊ะโผงมัน เอาไว้ปีหน้ามันเกิดอีก
โอ้เกิดอยู่แล้วเบิ่งตั้งแต่บางหันเกิด
เกิด ตรงไหนเคยเกิดเกิดที่เขาเลย
คันฝนบ่ดีเกินไปนี่เกิด คันฝนบ่ดีคันฝนดีนี่เอาละเป็นแนวใหม่อีกแล้ว
โอ้กำลังจูมงามครับ
ง่ายๆถอนนั่นหรอก
เสียดายแต่ฝนตกใส่แล้วมันต้องเอาแบบกลางห่มนะ นี่ซ้ำนี่พอดีนี่เก็บกำลัง
นี่แหละ ถ้าน้อยกว่านี้ก็บ่มันได้น้อยเนี่ยตอนนี้กำลังพอจุ่ม
นี่ซ้ำนี่รุ่นนี่แหละ กำลังเริ่มออกกลางห่มนี่ นี่แหละถ้าบ่ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ฉีดยาฆ่าแมลงก็ได้กินสิล่ะ
ขีดมันก็ดับหมดถึงก็ถ่วกตายหมด
ถ้าฉีดยาฆ่าหญ้าเผาใหม่ปีเดียวเท่านั้นแหละหายหมดเลยล่ะ บ่เกิดที่นี่
เกลือมันตายเนาะ
ปวกก็หนี
พวกนี้มัน
เห็นแล้วปวกหนีบ่เกิดเลย
โอ้ย
โอ้ย ได้แกงนึง
แกงคนละแกงกับพอดีป่ะ ดีแต่บุญปากนี่
นี่กูได้ซื้อเขาได้ที่
ดีก็ซื้อเขากินแต่ยี่เหนียวไม่ได้ซื้อพูดแต่กับผู้นี้
โอ้ยไม่ได้ซื้อทีดอกซื้อเห็ดนะ เต็มตู้อยู่ มีทุกเห็ด
มืออื่นก็มาเลาะบ้างไหมสิ หมดอีก มาท่านหมด
บ่ได้เลยผมช่วงนี้บ่ไปใช้เลยแหละ วนๆเวียนๆหาแต่เห็ดอยู่นี่แหละ เอาจริงๆลุงหมุยส่วนไปหาป่าบ่ไปเนาะ
บ่ไปที่กันนะฮะตาบ่เป็นจัดไปทรมานสิเลย
บ่มัน ผมชอบเฝ้าเห็ดมากกว่านะ ถ้ามันพลาดไปแล้วมันเสียดายนะ
ปีหนึ่งมันมีบ่กี่เที่ยได้เที่ยี
ม ทีเดียว ต้องมันเสียดายเด้
ถ้าพลาดแล้วก็เสียเลย
ถ้าเห็นคนเอาก็บ่เป็นไรดอกหว่า แต่ว่าสำคัญไป <laughs> เน่า ไปเจอ บางทีเน่าหมดแหละ
หากยาวดี
ดินทราย
ดินมันล้วน
มันได้ปุ๋ยน้ำแล้วนี่
หมอดินมันเป็นดินทรายมันขามันยาว
มันได้ปุ๋ยขี้งัวดิ
ปุ๋ยขี้งัวนี่แล้ว
โอ้ดอกหลุดไปละได้แต่ขา
เน่าขาก็เอาเนาะ
ขามันเหลือแข็งดี
เดี๋ยวลงหนามแท้อยู่
โลด
โอ้ยดอกมันเน่าหมดเว้ย
เห็นละ
มันโดนฝน
มันฝนคือ
ทุบ
เอามันตะขาบนี่นะ
ขามันแข็งโอเคป่ะ
มันได้ดอก
เสียบที่ขามันนี่แหละ
อันใดมันเน่าเนาะก็เป็นเชื้อ
แถวแม่ฮ่องสอนเขาเก็บเห็ดมาขาศอก ดินเขาดินเขาเนาะดินบ่เคยไถเทีย
ดิ นเป็นก็ดิน
อัน เบิ่งมันถอนเอาสมัยมันบ่ดินมันดินลมๆแล้วมันถอนเอาถอนเอา คือเห็ดบ้านเขา บกลูกเนียงนี่เก็บมาทีละคันรถ มันโครงการหลวง
ยังไม่ทันได้คลิปลง YouTube เลยเพิ่งได้คลิปเดียวนึงเก็บเห็ด
เอา คลิปเห็ดโรยเนี่ยลง
โอ้ยบ่ เดี๋ยวเขาจะเสียดายนำ
เก็บบ่ทันครับปกติมันหลายพวกผมเก็บบ่ทันเราเรียกแค่นี้จี
ขี้โม่อีก
เอาหลายจริงๆเลย
มันขี้มูดตัวเลยแล้วเนาะ
ผมไปเจออยู่บนเขานั่นโอ้
บ่เอาเด้อ
บ่ต่ำกว่า 7-8 โลอ่ะ
บ่เอาดอกเด้อพี่น้องมันหลายโพดว่าซั่นเอาแต่พ่อกินว่าซั่น
ว่าอะไรมันเกิดใหม่สักที
ปล่อยมันเชื่อถ้าว่า
แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้านั่นแหล้วถึงกี่ได้
โอ้ถ้าบ่ย่างคืนมาทางนี้บ่ได้กินอีกเด้อ มื้อเช้ามาก็บ่ฮอด
ได้อยู่ว่าที่มาเขามาตัดหญ้าอยู่แถวนี้แหละ <laughs> ก็น่าจะเห็นแต่ตัดหญ้า
ย่างกลับมาลองพี่บัดนี้ เนี่ย
สีมันขาด
มันคือเกิด
อันนี้เน่าเด้นี่
เกิดหมู่กว้างถือว่า
เกิดที่ซ้ำเนาะ
บ่เกิดเป็นกระจุกเด้ เกิดเป็นแพร่
นี่แหละก็เกิดที่ด้วยนั่น
ถ้าเกิดแบบนี้นี่ได้หลาย
บ่ทันมีเลยสิเตรียมกระตาแล้วเด้
โอ้ยจะได้เดินอีกซะละวะนี่
เอาไปเทสิ
บ่แล้วเดินไปหาแล้ว
หาอีก
โอ้กูบ่ได้อยู่ได้เศร้าอีกแล้วเนาะ
เห็นเห็ดบ่ได้เห็นเห็ดก็ได้เดินนี่ก็เดินหาเห็ดอีก
คันแท้พุ่นบ่ทันเกิดต้องใช้เหตุผลนี่ละ
อย่ามันรอฝนหมาดฝนนิดหน่อย
โอ้ยมันเน่าหมดตัวนี้ เกิดมาเน่าเลย
ไปแล้วเขาเนี่ย
ฝนมันตกแรง
ปีนึงช่วย
ฝนกระแทก
กระติ้นช่วยจะเก็บนี้
มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดน้ำกัน
เห็นไหม
เห็ดโดนฝนบานเมิด ได้ดอกโลกว่า นู้ทางนู้นอีกกระจุกหนึ่งใส่ต้นพริก เดี๋ยวเก็บตรงนี้เมื่อก่อน
ขาไงดี
พระบันดีขัดเนี่ย
โอ้ยอยู่หม่องต้นคำเทศหม่องหันนั่นขาสมปุมือ
อันนี้ยังมันเห็ดน้อยดอกนี่เกิดไป
ยังน้อยอยู่
เป็นเห็ดน้อยถ้าเห็ดใหญ่มันขาเท่านิ้วมือนี่
เอาแต่ขามันก็อิ่มแล้ว
แต่บ้านเกิดหลายแต่มันบ่มีดอกบัวกันนี้ ดอกน้อยๆ
มันเห็ดคนละแบบ
อาจจะเป็นคนละสายพันธุ์นั่นแหละ
อันนี้เขาเรียกเห็ดน้อยนะเนี่ยเห็ด
เห็ดปวกแดงมีบ่แถวพุ่น
ปกจิก
บ่
อยู่นี่ปวกแดงใหญ่กว่านี้อีก
บ่เอาดอกลุงนึกมันเน่าแล้วนะ
มันเน่าบ่ต้องเอาเราเป็นเชื้อซะ
ปล่อยไว้งั้นแหละมัน
คันมันผุเราบ่ต้องเอา เราต้องเอาได้
อยู่นี่มีทุกสีเห็ด เห็ดละโงกก็มีละโงกก็หลาย
แต่ก่อนบ้านนี้บ่มีเห็ดกินเด้
โอ้แต่ก่อนนี้เนาะเห็ดปวกก็ล้วนโดนถือ
มีอยู่เห็ดกระด้าง อยู่นี่เขาบางหม่องเขาก็ สงวนบ่ให้ ฉีดยาอยู่นี่บ่มีการฉีดยา
แม้แต่ยา
ยาฉีดต้นไม้ก็บ่ฉีด
ขามดขาแมงก็บ่กล้าฉีดเลยเนี่ย
นี่ก็
เลี้ยงมดแดงพร้อม
นั่นแหละที่มองสิได้เงินน่ะ
เอาก็
ไข่มดแดงอ่ะ
มีมดแดงก็ได้กินมดแดงพร้อม
ได้เท่าละหลายโลอยู่นี่แหละ
นั่นแหละเดี๋ยวตัวได้เงิน
ปีนึงก็ได้หลายโลอยู่ ได้ทีละ
ของดีเลยนะ
เขาให้มันขึ้นให้มันเป็นธรรมชาติ
มันบ่ได้เดือดร้อนนะมัน
เก็บโหลดเดี๋ยว เอาเก็บเดี๋ยว
อิหยังเป็นดองดอกสีขาว ถึงมาแล้วเอาก็เหี่ยวถึง
เอาเดี๋ยวไม่ต้องไปจิ้มคักเด้อเนี่ยจะเกิดอยู่น้ำน้อยๆเต็มเลยเนี่ยนี่อันนี้
โอ้ทางนั้นย่างไปกับพ่อ
นี่แหละนี่เห็นบ่นี่
ทางมันไปทางหน้า
นี่นะมันนี่ดิ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
พี่เอาไป
เอาแค่มูนี่ก่อนเนี่ย
เอาได้แค่นี้พ่อทางนั้นไว้ก่อน
ดอกน้อยๆนึง
นี่เน่าบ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 ่เน่า
มันเอาดอกสักเป็น ถ้าฝนซ้ำอีกมื้อนี้เน่าหมดเลย
บ่
บ่เน่า
น้อยๆเปื่อย
ถ้าดอกน้อยๆบ่ค่อยเน่าดอก
คันดอกมัน เริ่มนี่เลยเน่าเลย
ถ้าบานแล้วเน่าแล้ว
ฉันบ่มาเบิ่งนี่โอ้ยนั่งไห้
เสียดายอย่างคักเลยที
หลายนะนี่เกิดหลายถือว่าเกิดหลายนะ
คือว่าเกิดหลายแล้วเนี่ยโคบเลยเด่น แต่ที่มีให้เบิ่งอีกมืออื่น
กระเทือนซุ่นแล้วเดี๋ยวสิเหี่ยวทิ้ง
เอาออกแล้วเนี่ย เนี่ยมันใหญ่แล้ว
ดอกใดซุ่นเอาโลดตรงไหนก็เหี่ยว
ไปบายแล้วบ่ใหญ่เลย
เหี่ยวพร้อมแล้ว มันสูงครับ
นี่มันกำลังแตกพอลงไปแล้ว
อันน้อยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บ
เดี๋ยวอ้อมไปเบิ่งฟังพุ่นบัดนี้นี่น้ำสันนี่ไปนี่เลยนี่ พี่เด้ออกพอลงไปแล้วพี่โอ้เกิดหลายอยู่
พอกันก็ได้แล้วมันน้อยพอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
จงไว้จอนมาถ่ายคลิปโอ้มันเกิดขี้คุ้ยเพิ่น
โอ้ยมันกินได้บ่เฮ็ดขี้ควายขี้งัว
นี่แหละมันตัว
มันเป็นอย่างสายพันธุ์เห็ดปวก
มันงามอยู่นี่ย้อนขี้ควายขี้งัวนี่เลย เห็นบ่ออกมันดอกขี้ควายมันก็บ่ใหญ่หรอก
บ่มัน ปวกมันมากินขี้นี่แหละขี้วัว
มันเป็นอย่าง
เกาขี้วัวมาถมนี่เนาะใส่ปุ๋ยต้นไม้เนาะ
เบิ่ง งาม
โอ้ยเก็บหยาบเนาะ ดึงถึงกะสิถึงหยาแตก
ไหนเน่าแล้วก็ปล่อยมันไว้แล้วเป็นเชื้ออะไรก็เกิดอีก
โอ้แข็งโคโลแกเลยแล้วมึงนี่
เนี่ยเลย
ไม่งั้นดีแล้วนะ
เดี๋ยวแต่มัน จะพอไปเหยียบมันได้นี่จะเกิดไหมอีก นี่เลยขาเงาเข้าไปปานนั้นดอก ยายบอกอย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้อ เบ หมุนอย่างเงี้ย
มันก็บอกเราว่าอย่าเขี่ยเด้ออย่าเขี่ยได้ยังเขี่ยปั๊บ หักเลยมา
หักมันเหลือดอกเหลือแต่หักเลย
<laughs> หัวรุดคลอมา บอก
แต่หัว
หัวรุดเลยแหละ
ดิน หัวหลุดมันจะเหลือแต่หักเลย
มันดอกตูมเนาะ แล้วก็บอกเห็นแล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งเขี่ยแล้วเขี่ยปั๊บเรียบร้อยเลย หัวรุดค่อยลอย
หักเงาตัว
สมบูรณ์มันอยู่กับขี้งัว
ได้ปุ๋ย
เพราะว่าดอกมันผิดปกติคือใหญ่ครับ ดอกใหญ่มันขายมัน
ปีนี้เห็ดเน่าหลายปีนี้
มันผลดีหลากหลาย
ผลมันเกิดพึบเดียวนะมันตามมาทันคนหาประทัน พอถ้าเกิดพึบเดียวกับเน่าก็เน่าพร้อมกันหมดเลยนะ
โอ้ไปอยู่ใต้ขี้ควายเว้ยเอาตะขา ดอกกระเด็นปี้เลย
โอ้ จับเก็บไว้กลุ่มนี้เลยเขาจะได้เดินหาอีกแล้วมาดูท่า
ไอ้ตะเวนอีกเลยตัวที่ออกปลาเลย
บ่ได้อยู่ดีดอกเมื่อเช้าเนี่ยก็ตื่นแต่เช้ามาเลาะแล้วรอบนึงได้มาหน่อยนึง
มันเขาเก็บอยู่ขังมองปั้นหญ้าแล้วเนี่ย เกิดที่หัน มาแต่เห็นตะเว มันเกิดร่องนี่มันเกิดมาแต่พูดต้นมะม่วงหุ่นเลย
โอ้ทั้งนี้ที่บ่มาวะ
ท่านไป
นี่ปวกมันอยู่ตรงนี้นะ
ว่ามันก็คงใหม่มันจะล่ามมาอยู่เนี่ย
เอา
นิดนี่หากมันเชี่ยไว้โศกมาเต็มตรงกูหิวปีหลังไปอัญญะคือเขา คุดจะหอดผงพวกกูแล้วหอดหากหอดเงากูแล้ว
ว่า บอก โอ้มันเอามัน บอกโจกขุดเอา <laughs> ปืนหาในดิน <laughs> มันจะเกิดมันบ่ละปีหน้าเกิดนะ
เกิดคือเขาได้เคยเกิดเสียหลุด
อันนี้มันนี่มูลทั้งหน้าเนี่ยมันเกิดได้บ่ผู้ใหม่ทั้งหน้าท่านเบิ่งอยู่
เก็บเรื่องโง่กูเก็บกูปาดตีนมันฝังไปเลยเด้ ปาดแล้วมีดเชี่ย
โอ้ยเชื่อมันอยู่กับ เงามันดิเชื่อมันอยู่กับใบมัน
เฮ็ดละโงกอยู่กับไอ้นั้น
สปออยู่กับปีกมัน
ก็ลากต้นไม้ ลากไปถึงไหนมันก็เกิดไปถึงนั่นน่ะลาก
ลากคำเทศก็เดินดิละโงก
หัวอยู่แถวบ้านบ่มีแหละเกิดในดงดิบใน ป่าอยู่ข้านแหละ
แม่น
หลายอยู่บ้านมันหลายโพด
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็มาเลาะไหมซั่นนี่
หลายโพดหลายเหลือโอ้ได้แตะขาเขา
แดดนะแดดจวด แสบหลังจวดเลยแดด
โอ้เน่าหมด
เน่าก็บ่เอาดอกปล่อยรถเอาแต่ดอกที่มันได้
เอาแต่แข็งๆมันเน่าเละๆยึดเอามัน
โอ้ยว่าถือคนนี่ก็เสียหรอกเฮ็ดว่าตัวจุ่มพัน
โอ้ยฝนก็แทบเมื่อคืนเนาะ
โดนฝนตกนี่แหล้ว
ตกกระตกมันธรรมดาไว้ตกแห้งพูด
ตกเพราะปันฟ้ารั่วนะฝนก็ได้
ลงมาทีแรกตกใจเลยเหรอเต้าอีหยังเหรอวะ
มึม มีฮอตเสียงเหมือนลูกเห็บผมได้เมื่อคืนเนี่ย
ต
ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กกับลูกเห็บ
อนตกที่แรกนั่นจูเอ้ยข้างหน้าอยู่แล้วจากไรก็อยู่
เออนั่นแหละเดี๋ยวทายไปเรื่อยๆโชว์ไปเลย
แม่งจอมดากูแท้นี่
โอ้ย
ดาลูกฝน
โอ้ยกับฝนตกฝนลงก็ย้ายก็ถามเลยออกมาบอกกับบอกออกมาเนาะ
บอกว่าเฮ็ดมันโซเวลเกิดตั้งแต่อยู่หน้าบ้านพูดเนาะเสีย
บ่ทันได้เดินช่วยได้เนี่ยเมื่อยอยู่ครับไปปั่น
มันเห็น
ตะกร้ามันท่านี่ก่อนเดี๋ยวเขาจะวางน้ำพื้นอีก
อย่าไปวางต้องวางหรอก ว่ามีคนเขามาคอมเมนต์นะ เขาว่าผมปีก่อนเนี่ย เซียนเฮ็ดอะไรไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ใครเขาบอกให้วางมัน
เนี่ยบ่ให้กูว่ากูให้กูข้ามเว้ย
ไอ้กูข้ามไปจีบประมาณนั้น
อ๋อคนรีบเก็บเนาะ หมดแล้วอันนี้ก็เป็นตัวดอกหน่อยเดี๋ยวไปก่อน
หน่อยแล้วก็ค่อยมือละ <laughs> เห็นคือกันเด้อจี
โอ้ ขันข้ายางกายกับกายไปซื้อหลังนึกก็ได้
เลี้ยวล้วนแล้ว
ขันบ่
บ่มันก็บอกมันอยู่รอบปวกนี่
เห็น
แต่คนบ่เคยหู้เนาะว่ามันเกิดอยู่ไส
แหละมันเกิดตะปวก
บ่มันนี่มันก็บ่เคยเกิด มันก็เกิดแต่ทุกรุ่น มองได้ฟันคู่ๆระวังรถนี่โอ้ยดอกอ้วนอุ้ยเสียวเสียวเฝ้าเสียวมากครับ
<laughs> มันถ่ายกูกัน
บอก ถ่ายอันนั้นก่อนถ่ายภาพไปก่อน
ภูมิเกิดภูมิทั้งนาก็ต้องเกิด
นี่งั้น เป็นแถวของมันนั่นแหละ เอาเลย
นั่งดูดีๆ
เฮียเฮีย
นั่งดูดีๆก่อนเหยียบ
มันไปขูดขาใส่กระดงงามๆหุ่นก็ทายก็ครับ
เกิดดีไหม
นั่นแหละดีดี
ดีนะมาวันนี้ทันนะเนี่ยพอเขามา
ก็เสียดิ จังไหนเป็นจังซี่วะ ดอกจุ้งๆในดอกเปื่อยหมด
โอ้ย ที่จอนดาเด้นี่ บ่ได้คลิป
เอา <laughs>
หายเลยดิ
มันเคยได้คลิปเนาะ
เขาฝนตกเขาบอกบ้านกันดอก
เรียนไพ่ เรียนเรียกแต่พวกนี้ตอนโรงเรียนมันขาดเรียนกันไม่ขาแม่นึกเอ้ย
ขางามอยู่ก็อ้วน
เก็บขาอวด เนี่ยเขาไปเก็บดอนนี่ได้มึง เดี๋ยวกูไปเบิ่งฟังพุ่น
เอายิกนั่นดอกนึง
มันเกิดว่าทั้งหมดได้เห็ดนี่
อย่าเพิ่งไปย่ำมันหลายแล้วก็เกิดอีก
ดูดีๆก่อน
สังเกตดีๆโลด
ขาเดียวก็แตกงาม
โอ้นี่เกิดตุ่มๆเลยนี่ เดี๋ยวลุงนกเดี๋ยว
พี่เสือ เบิ่งมันบ่แม่นน้อยๆเด้พี่มัน
หลายอยู่นี่ เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายคลิปก่อน
โอ้ แม่
นี่แม่นหมดเด้อนี่
แม่นหมดเลยล่ะนี่
อืม
พี่
ตุ่มๆเลย
กูตายกูฟ้อนก่อนนะ พี่ เบิ่งพี่ ฮ่าฮ่า
มันเคยเกิดนะปีก่อนก็เกิดเน่า
โอ้ยนึกเอ้ยมาเบิ่งดูพี่
ปีก่อนเน่ามันแต่ว่าบ่ทันหลายแต่ว่าปีนี้มันเกิดหลายเนี่ยมันได้เน่าเด้มันเชื่อมัน
ได้กินขิงว่ะ
นั่นแหละมันถึงเกิดหลาย เอายังเอายัง
เดี๋ยว
เอาทั้งเดี๋ยวทั้งนั้นจะว่าเอาเคลียร์ทั้งนี้เบิ่งดอกก่อน
ถ่ายทั้งนี้ก่อน แบกขา แบกเบิ่งขา
ก้อนหงาเลยนี่
อุ้ยหญ้างัวได้นั่นหญ้าปลูกได้นั่น
ไม่เห็นบ่
หญ้าก็หญ้าปลูกเห็ดก็เห็ดปลูก
แม่น
เอาแต่ดอกดาวกระจายถึง
มันขาวๆมันเห็ดตินู้นแม่นบ่นั่นมันเป็นขาวๆนั่นบ่
นี่เนาะ
ขึ้นมาแล้ว โอ้ยเกือบเน่า อันนี้เน่าก็ทิ้งซะเนาะ
โอ้แต่ผลบ่ตก
เน่าก็ปล่อยไปมันเป็นเชื้อนั่นแหละ
งั้นบ่เสียหาย อยู่ในสวนเฮาก็ครับ
โอ้ปีหน้าเกิดอีก
เวลาเฮาก็ได้คือเก่ามันสิไปไสเสีย เป็นของเฮาคือเก่า
ดอกตูม350 300ถึง350ถ้าดอกงามๆก็
โปรโมทเลย
350
ไปขายดอกจุ่มจัก โลก็นอนแล้วก็ดอกหวานก็แจงเลยดอกหวานแล้วมันแจงเสียมันเข้าพี่เขาเจียบ
จากโลเลยดิ ดอกจุ่มเหนียวจ้ะ
แต่ว่ามาขายสิอยากได้เนาะเขาก็อยากได้ดอกจุ่มตัว มันงาม
ออกมาเน่าเลยเว้ย เอาก็ได้ตัวดอกเน่า
ว่ารีบเก็บเด้อนั่นฝนที่มาอีกเด้อเนี่ย
ห่วยเก็บเห็ดบ่ทันแล้วมาอีกเลย
ใครอยู่ ซุ่มนี่มันบ่เสียสู
บ่นั่นมัน
แข็งคูลูคีรีดิ
แข็งมันเป็นดอกตูมเด้นี่แหละเก็บดอกตูมนี่แหละมันได้ราคา
ห่วย ขายดอกตูมดอกบานกิน
เท่านั้นตัว เอาดอกหวานน่ะสดแซ่บยังว่าแต่ว่า อย่างดีจังหน่อยว่ามันแหย่
เบ้ยงามกันเสือ
เจ้าเก็บบ่ทันเบิดดอกเห็นบ่ให้แต่
เดี๋ยวมัน
หมด
หัว
ท่านได้เก็บถอนหญ้าซื่อๆรอให้มึงใจว่าพ่อท่านให้เก็บเนาะ
บ่อันนั้นไหมเห็นบ่
ให้เห็น
เห็นแต่หัวมันนั่นแนมไปเห็นหัวเอาไว้ก่อนก็ได้มันบ่ทันขึ้นก็ดอกน้อยอยู่ก็เดี๋ยวค่อยเก็บ
บ่น้อยดอกขามันใหญ่มันได้กินขามัน
ยันแตะฝนห้ำมันแหละ
มันก็ตกอยู่แล้วแหละมันก็มืดไปมืดมาอยู่
กูว่าแล้วดินแตกๆ ข้างใน
โอ้ย เน่า
ใส่เลย
ดอกบ่เน่าก็มี ดอกเน่า
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ก็สรุปผลงานครับผม ก็ได้เยอะอยู่ครับวันนี้ ถือว่าฟลุกครับ ชมคลิปจบก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามมาให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผม